เป็นแฟนกันนะ ภาษาอังกฤษพูดว่าอย่างไรมาดูกัน ตัวอย่างที่ 1 คุณจะคบกับฉันไหม คุณก็คือ you จะก็คือ will แต่จะในที่นี้อยู่กับประโยคคำถาม เราจึงต้องเตะไปไว้ข้างหน้าสุด เอา will ไว้ข้างหน้าเลยนะ คบกับคบกันใช้คำว่า date เหมือนออกเดทนี่แหละค่ะ ฉันในที่นี้เป็นกรรมเราใช้คำว่า me คุณจะคบกับฉันไหม Will you date me? ตัวอย่างที่ 2 พวกเราสามารถเป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหม พวกเราก็คือ we สามารถคือคำว่า can แต่อยู่กับประโยคคำถามอีกแล้ว เราเตะ can ไปข้างหน้าค่ะ เป็นอยู่คือปกติเราใช้ is am are แต่เป็นในที่นี้อยู่ข้างหลังคำว่า can คำว่าสามารถ เราก็เลยต้องเปลี่ยนร่างเป็น verb to be ซึ่งก็คือคำว่า be นี่แหละ มากกว่าก็คือคำว่า more than เพื่อนก็คือคำว่า friends พวกเราสามารถเป็นมากกว่าเพื่อนได้ไหม Can we be more than friends? ตัวอย่างที่ 3 คุณจะเป็นวันแห่งความรักของฉันได้ไหม วันแห่งความรักก็หมายถึงคนรักนั่นแหละ คุณก็คือ you เหมือนเดิม จะอยู่กับประโยคคำถาม ก็ต้องใช้ will เตะไปข้างหน้าเหมือนเดิม เป็นที่ใช้กับประโยคที่มี will ก็ต้องกลายร่าง is am are เป็นคำว่า be วันแห่งความรักของฉันเป็นคำเดียวกัน คำว่าของฉันขึ้นก่อนก็คือ my วันแห่งความรักก็คือคำว่า Valentine คุณจะเป็นคนรักของฉันได้ไหม Will you be my Valentine? ประโยคคำถามที่มี will กับ can อย่าลืมนะ เตะ will กับ can ไปข้างหน้า